เอียงก่อน
กำลังใจเด้อจ้าย่าขอให้ย่าหายไวๆเด้อจ้า
กระลามีไปกรุงเทพแล้วเนี่ย
ขอให้ย่าหายไวๆเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวก็หายจ้าไปหาหมอรอบนี้ล่ะเดี๋ยวก็หาย
เออ เก่งใช่ไหมบ่
เนี่ยว่าโซโซกันอยู่นี่ว่า
เออ ครับ
ดีค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
ว้าว ขอบคุณค่ะ
ครับดีแคปหน้าจอไว้ให้บัตร
จากช่องช่องอะไรนะคะพี่
ต้องส้มตำชาบู
โอ้
ครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมาก ๆ นะคะ
เฮงๆรวยๆนะครับ
ค่ะ หนาวบ่ป้าหนูก็เคยเห็นแม่กุ้งใส่เสื้อ เอ้า ไปกันค่ะ วันนี้แม่หน่อยเปลี่ยนไปนะคะ แม่ หน่อยแม่อุ้ยมีลูก
กลัวขอโทษขอโทษ
อย่าอย่าอย่ามามาแบบนี้กับแม่หน่อยเด้อ
ไม่หน่อยเลย
แม่หน่อยเปลี่ยนไป
นู่นพ่อเอก
<laughs> พ่อเอกอยู่พี่กลับไม่ได้จ้า กลับบ้านไม่ได้จ้าพ่อเอกอยู่นี่ เป็นกำลังใจให้แม่สุภาพหายไวๆนะคะแม่สุแม่สุภาพปวดหลังหลายค่ะ
มีรถไป
บอส บอสโจกำลังจะพาคุณย่าไปหาหมออยู่กรุงเทพค่ะ
ไม่มีไป ไปบ้านเลย
ไปบ้านศรีสะเกษ ไม่ได้ไปเลยนะพี่พีท
กางเต็นท์มีเต็นท์อยู่
หรอ
นอนเต็นท์ไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่นอนเดี๋ยวมันจะเต้นหมดคืน กลัวไม่ได้นอน ไปทำงานค่ะ
เอาให้งานผู้หญิงค่ะ
ไปทำงานเลยค่ะ
ผู้ชายปักหมดเลยค่ะ
ใส่เสื้อสาวน้อยลงไปทำงาน พระเอกไปบ่ได้ เดินทางปลอดภัยค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะแม่หน่อย
ตะกร้าตะกร้าเอาหนึ่ง
แม่พนนท์ไปเอารถอยู่ พ่อนนท์ไปเอารถอยู่ เดี๋ยวพี่นนท์เอ้า พี่นนท์ไปเอารถ เอา สุกมากเลยค่ะ สุกมาก
ทุเรียนเหรอคะ
เหลืองแบบสุกมาก
เหลืองแบบ
เลิศ
ขอให้เป็นทุเรียน ไม่ใช่
อุ้ย เอา ก็เลยได้เป็นลูกพี่หมอน ไปกับ พี่หมอนเหรอลูก
กับพี่หม่ำ
พี่หม่ำไหม ไปกับพี่หม่ำไหม หนูยังไม่ตื่นใช่ไหมลูก
หนาว
หนาว เอาพี่นนท์ไปไหนน้ำหาพี่นนท์มาพ่อโทรกับรับ วันนี้คนหลายค่ะค่ะ สังกะสีแตกเลยค่ะวันนี้ คนเยอะมากๆพี่ตูรู้เห็นพี่นนท์ไหม
ห้าพันกว่า
ห้าพันกว่าเลยเหรอ
ใช่ครับผม
ปาด
ถ้าบัตรสองร้อยนี่ ร้านแตกครับผม
ปาดห้าวันนี้ห้าพันกว่าว่างั้นค่ะ
ครับ
ปาด พี่พบเห็นพี่นนท์บ่
ฮะ
เห็นพี่นนท์บ่อยู่ใส่
เล่า ผู้สาวขอแขนทางคนไหน
อ๋อตี
แม่น
เราก็บ่เอาไปตังไปน้ำว่าอย่าเอาตังให้เราพร้อม
เขามาจ้างเราว่าแม่นเราไปซื้อเขา
ตี กับโอ้ บ่บ่ได้เอาตังให้เราไปน้ำเนาะอย่าเรามีเงินซื้อสู้เขากิน
เขาเลี้ยงเราโลด
ตี ว้าย หาว่าเห็นอีหลีเด้อเนี่ย
เอาเราก็อยู่รอผุ่นนี่เราก็ทันยางออกเมื่อกี้นี่
ครับ ถึงวันงานแล้วนะครับนี่ค่ำนี้นะครับพี่น้องค่ำนี้ ขึ้นบ้านใหม่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ตอนนี้ อย่างพี่น้อง ตามข่าวนั่นแหละครับพ่อเอกครับบัตรแข็งจะทำเป็นรางวัลเงินสดสามรางวัล บัตรหน้างานนะครับที่เฮ็ด แจกงัวสองตัวนะครับสำหรับผู้ที่มาชมงานนะครับ ส่วนกลุ่มปิดเขาก็เริ่มตั้งแต่มื้อนี้แล้วครับ ถ้าเป็นคืนมื้ออื่นนะครับคืนค่ำนี้เนี่ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับนำทีมโตเกียวมิวสิกมาบุกเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับบัตรหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ นะครับเราก็ให้พี่น้องมา เอาบุญน้ำกันสำหรับงานขึ้นบ้านใหม่อุ๋งอิงคืนนี้ นะครับ เอาโอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ